สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดหนองบัวลำภู สังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ เป็นหน่วยงานที่ให้บริการจัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับให้กับประชาชนชาวหนองบัวลำภู ได้เข้ารับบริการการศึกษาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม ปัจจุบันมีจำนวนนักศึกษาสังกัดสถานศึกษา 6 อำเภอ จำนวนทั้งสิ้น 7,087 คน แบ่งเป็นนักศึกษาปกติจำนวน 6,389 คน และนักศึกษาพิการจำนวน 174 คน มีบุคลากรทั้งหมด 189 คน ภายใต้การบริหารงานโดย ดร.สนิท อาสาธง ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดหนองบัวลำภู นายอมรเทพ วิภาวิน รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดหนองบัวลำภู และผู้บริหารสถานศึกษาทั้ง 6 อำเภอ โดยดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ และได้ให้ความสำคัญการจัดการศึกษาตามนโยบาย เรียนดีมีความสุข ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ดังนี้ ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา 1. การส่งเสริมสนับสนุนการใช้ระบบประเมินวิทยาฐานะดิจิทัล ระบบ DPA Digital Performance Appraisal เพิ่มความสะดวกและการประหยัดเวลาในการขอมีวิทยาฐานะของข้าราชการครูและผู้บริหารสถานศึกษา ซึ่งจะเป็นระบบบันทึกฐานข้อมูลต่างๆ โดยสามารถแก้ไขข้อมูลได้ตลอด ดำเนินการจัดทำรูปแบบการประเมินในรูปแบบออนไลน์ ระบบ EPA Electronic Performance Appraisal ผู้ประเมินประเมินผ่านระบบออนไลน์ ปรับวิธีการประเมินครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อลดการทำเอกสาร ขั้นตอนการประเมิน ไม่ซับซ้อนและเป็นธรรม ส่งผลให้มีการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุด ลดภาระนักศึกษาและผู้ปกครอง 1. ได้ริเริ่มพัฒนาแพลตฟอร์มบทเรียนออนไลน์ LOLC ลำพู Online Learning Center เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนระหว่างครูกับนักศึกษา บทเรียนออนไลน์ดังกล่าว นักศึกษาสามารถใช้งานได้ฟรี ตามนโยบายเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime เรียนฟรีมีงานทำ ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง เพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา 2. พัฒนาระบบการแนะแนวการเรียน โคชชิ่ง และเป้าหมายชีวิตให้เป็นรูปธรรม จึงดำเนินการจัดโครงการพัฒนาสมรรถนะบุคลากรด้านการแนะแนว และให้คำปรึกษาขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรในสังกัดสกล.ให้มีทักษะและความรู้ด้านการแนะแนว และให้คำปรึกษา รวมทั้งการจัดทำระบบแนะแนวการเรียน และการประกอบอาชีพ 3. มีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ Learn to Earn ดำเนินงานส่งเสริมให้ผู้เรียนฝึกอาชีพ อย่างน้อย1ผู้เรียน1อาชีพ และมุ่งเน้นการผลิตและพัฒนากำลังคน ในสาขาที่มีความจำเป็นเร่งด่วน ที่ตรงความต้องการของตลาดแรงงาน สอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ แผนการศึกษาแห่งชาติ โดยเน้นรูปแบบการเรียนรู้สู่การปฏิบัติ เพื่อสร้างทักษะอาชีพและทักษะชีวิต ดำเนินการจัดทำคู่มือ สุขาดีมีความสุข ฉบับอีบุ๊กเพื่อเป็นแนวทางให้กับหน่วยงานสถานศึกษา และผู้รับบริการได้นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ตามเกณฑ์มาตรฐานในการดำเนินการตามหลัก 5 ส ให้นักศึกษาครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้ใช้ห้องน้ำที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ ช่วยเสริมสร้างความปลอดภัยต่อสุขอนามัยที่ดี โครงการจิตอาสาสกลหนองบัวลำภูเพื่อประชาชน มีโครงการจิตอาสาสกรหนองบัวลำภูเพื่อประชาชน ร่วมกับภาคีเครือข่าย เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับการซ่อมบำรุงต่างๆ รวมถึงให้บริการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าฟรี มีนักศึกษาและประชาชนทั่วไปในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำภูเข้ารับบริการเป็นจำนวนมาก สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดหนองบัวลำภู เมืองลุ่มภูเคียงคู่ประชาชน